Hello everyone, in this video we are going to do exercise on page number 37 G. Find and circle the words. ให้นักเรียนหาคำศัพท์โดยเขียนวงกลมล้อมรอบตัวอักษร เรียงต่อกันเป็นคำที่เป็นชื่อส่วนต่างๆ ของร่างกาย จะมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ แต่เขาทำเป็นตัวอย่างมาให้เราดูแล้วในข้อที่ 1 โดยเขาจะกำหนดตัวอักษรมาให้ หลังจากนั้นนักเรียนจะต้องหาว่า เอ้ยคำไหนจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายของเราค่ะ ข้อหนึ่งก็คือคำว่า hand ตรงนี้นี่เองนักเรียนก็นำมาเขียนในกรอบที่เขากำหนดให้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 อักษรที่เขากำหนดมาให้คือ M N O S A R M T H E นักเรียนเห็นไหมคะว่าเป็นคำศัพท์อะไรเอ่ยคำศัพท์ที่เขากำหนดมาให้คือคำว่าอะไรคะ arm นั่นเองค่ะ นักเรียนก็เขียนตรงนี้เลยค่ะ A R M arm arm แปลว่าอะไรเอ่ยนักเรียน arm แปลว่า แขนนั่นเอง Number three อักษรที่เขากำหนดมาให้คือ C O T Y M F O O T O M นักเรียนเห็นไหมเอ่ยคำศัพท์ คุณครูเจอแล้วค่ะก็คือคำว่า foot นั่นเอง นักเรียนก็นำมาเติมตรงนี้นะคะ F O T foot แปลว่าเท้า แต่เท้ากี่ข้างเอ่ยหนึ่งข้าง เพราะตรงนี้มันเป็น double O นะคะ ถ้าเท้าสองข้างเขียนยังไงคะนักเรียน เท้าสองข้างนักเรียนเขียนคำว่า feet นะคะโอเค ในวิดีโอนี้คุณครูก็ได้พานักเรียนหาคำศัพท์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคน Thank you for watching. Bye bye.